สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้กับเอเวอร์ตันไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโดมินิก ไคเวิร์ตเลวิน แอสตันวิลล่าก็เอาชนะลูตันทาวน์ไป 3-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากจอห์นแม็กกิน มูซาเดียบี้ แล้วก็ทอมล็อกเยอร์ของทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูตัวเอง ส่วนทีมเยือนก็ได้ 1 ประตูปลอบใจจากอิมี่มาร์ติเนสของเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองเช่นกัน ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมไป 1-1 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอีวานเฟอร์กูสันก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากเจ้าปารินยา ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไป 3-0 จากโจต้า นูนเยส แล้วก็ซาร่า ส่วนแมนยูก็แพ้คาบ้านให้กับทางแมนซิตี้ไป 0-3 ครับ ทีมเยือนได้ประตูจากเออร์ลิงฮาแลนด์มาไป 2 อีกหนึ่งลูกมาจากฟิลโฟเดน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับ 1 ยังเป็นสเปอร์มี 26 คะแนน อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นอาร์เซนอลกับแมนซิตี้มีทีมละ 24 อันดับ 4 ลิเวอร์พูล 23 อันดับ 5 วิลล่ามี 22 อันดับ 6 แล้วก็ 7 เป็นนิวคาสเซิลกับไบรตันมีทีมละ 17 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 18 ลูตันมี 5 อันดับ 19 เบอร์ลี่มี 4 แล้วก็อันดับสุดท้ายเชฟยูมีคะแนนเดียว ส่วนดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 11 ประตู เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 11 ของฤดูกาลวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน ฟูลแลมเปิดบ้านเจอแมนยู เบรนท์ฟอร์ดพบเวสต์แฮม เบอร์ลี่เจอกับคริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตันพบไบรตัน แมนซิตี้เจอบอร์นมัธ เชฟยูพบกับวูฟ แล้วก็นิวคาสเซิลจะเจอกับอาร์เซนอล วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกามีฟอเรสต์เจอแอสตันวิลล่า ลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างสเปอร์เจอเชลซี